สวัสดีค่ะ ก็เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มนะคะจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ อัศวินถ้วยนะคะ กัลยาณมิตรนะคะ ช่วงนี้นะคะ จะได้เจอเพื่อนใหม่ๆนะคะ มิตรใหม่ๆนะคะ The Chariot มีดวงเดินทางนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะ หรือบางคนมีโอกาสเดินทางไปในหน่วยงานราชการนะคะ ใครที่อยากเดินทางไกลไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ เรียกว่ามีโอกาสเดินทางไกลนะคะ หรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาตินะคะ ช่วงนี้นะคะ โดดเด่นโหยคิงเหรียญ การเงินดีค่ะ ใครที่รอคอยการเงินก้อนใหญ่อยู่ช่วงนี้นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ผู้ชายนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้นะคะ หรือมีโอกาสมีงานใหญ่เข้ามานะคะ บางคนมีโอกาสซื้อรถใหม่ เปลี่ยนรถใหม่ รีไฟแนนซ์รถใหม่นะคะ ได้ด้วยนะคะ นะ ใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ กู้แบงก์ กู้ธนาคารนะคะ ช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะ การเงินโดดเด่นค่ะแปดเหรียญนะคะ ยิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะ ยิ่งขยันยิ่งสร้างเม็ดเงินเอาตัวรอดได้อย่างสบายนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ พักผ่อนร่วมกันคนโสดนะคะ มีโอกาสพบคนถูกอกถูกใจนะคะ บางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภจาก ยวดยานพาหนะนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่ยี่สิบสี่นะคะ มีเลขศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะคะ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด ต่อไป คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์นะคะ เจ้า ชายดาบนะคะ ช่วงนี้คนวันจันทร์มีดวงเดินทางนะคะ แบบกระทันหันนะคะ หรือบางคนจะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะ แต่อาจจะเป็นข่าวที่ทำให้เราเครียดเครียด หรืออาจจะมีความกังวลนะคะ เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวาร โดยเฉพาะบุตรหลานบริวารที่อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ หรือช่วงนี้คนวันจันทร์ต้องระวังคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ จะนำความเดือดร้อนมาให้นะคะโอ้ยเดอะซัน แต่ความโชคดีความดวงเฮงนะคะ เขาเรียกว่าจะมีโชคมีลาภนะคะ จากการเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะ หรือใครที่กังวลเรื่องการงานนะคะ รองานนะคะ ช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะ เขาเรียกว่าการสมัครการสอบการแข่งขันนะคะ ช่วงนี้นะคะ จะ ประสบผลสำเร็จการงานการเงินสุขภาพความรักนะคะ โดดเด่นนะคะ ความ ความดวงดีความก็เรียกแสงสว่างนะคะ ดวงเปิดนั่นเองนะคะ King of Cup นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่รัก เรียกว่าช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะ มีอะไรมองหาผู้หลักผู้ใหญ่ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะ จะให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะ สี่ไม้เท้านะคะ การงานนะคะ มีโอกาสเริ่มงานมีโอกาส บางคนมีโอกาสเขาเรียกว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะทำสิ่งใหม่ๆนะคะความ การเงินนะคะ คุณผู้หญิงนะคะ บางคนอาจจะเป็นคุณผู้ชายก็ได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้เขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมนะคะ เสริมเติมแต่งนะคะ เสริมจมูก ฉีดโบท็อกซ์เกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่า ปรับเปลี่ยนโฉมหน้านั่นเองนะคะนะเสริมเติมแต่งความสวยความงามนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมได้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวารนะคะ คนที่เป็นโสดมีโอกาสพบรักนะคะ พบคนถูกใจนะคะ เป็นคนหน้าตาดีหรือว่าเรียกว่าเป็นคนอารมณ์ดีก็ได้นะคะ บางคนอาจจะแถมลูกติดให้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เสี่ยงโชคทิ้งไว้นะคะ บ้านเลขที่นะคะจะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่ยี่สิบสี่นะคะ มีเลขศูนย์เก้าศูนย์สี่นะคะ ศูนย์เก้าศูนย์สี่นะคะ ต่อไปคนวันอังคาร คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะแปดไม้เท้าวันนี้งานเยอะ หรือบางคนเรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะ มีโอกาสขยับขยายงานนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะสามเหรียญต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะ ช่วงนี้ปากเป็นเอกนะคะ การเงินนะคะจะได้จากคำพูดของเรานะคะ ดูแล take care ลูกค้าดีๆนะคะ วันนี้ช่วงนี้นะคะจะมีลูกค้าประจำนะคะ ลูกค้าเก่าๆนะคะ จะแวะเวียนกลับมาอุดหนุนตลอดนะคะเขาเรียกว่าจะโชคดีในเรื่องของการค้าการขายนะคะ แปดดาบนะคะ กังวลในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงช่วงนี้นะคะ เขาเรียกว่าคิดกังวลวกไปวนมานะคะ รวมทั้งปัญหาสุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับปวดตามเนื้อตามตัวนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับ ปวดกระดูกปวดเมื่อยนะคะ หรือปวดหัวไมเกรนนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะห้า ดาบนะคะห้าดาบแปดดาบนะคะ ช่วงนี้คนวันอังคาร ใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ การงานวันนี้อาจจะโดนขัดแข้งขัดขาจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมนะคะ รู้สึกอึดอัดนะคะ เกี่ยวกับสถานที่ทำงานนะคะ กับเพื่อนร่วมงานนะคะ บางคนนะคะ อาจจะโดนเพ่งเล็ง หรือว่าโดนติฉินนินทาการโดนใส่ร้าย การโดนว่าร้ายนะคะ บางคนนะคะ ก็ เอาคำพูดของคนอื่นนะคะ มาคิดมากคิดเยอะนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าตกอยู่ในภวังค์นะคะ อย่าเอาความคำพูดของคนอื่นมาใส่ใจนะคะ ปล่อยวางนะคะ บางคนอยากออกงานอยากย้ายงานอยากเปลี่ยนงานนะคะ นะก็ต้องหาที่ใหม่งานใหม่ให้ได้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรที่มันเขาเรียกว่าความใจร้อนนะคะห้าดาบนะคะ ใจร้อนอารมณ์ร้อนนะคะ ตัดสินใจอะไรค่อนข้างจะเร็วนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินนะคะ วันนี้นะคะ มีโอกาสเขาเรียกว่ารายจ่ายเยอะเหมือนกันนะคะนะเข้าซ้ายจ่ายขวาซ่อมแซมปรับปรุงนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะนะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองนะคะ คนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะ จะโฟกัสเรื่องการงานนะคะ การเงินซะมากกว่า ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลขแปดสามแปดห้านะคะแปดสามแปดห้า ไปนะคะ คนวันพุธ คนวันพุธ คนวันพุธหนึ่งถ้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนวันพุธก็เรียกว่ามีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีสิ่งที่ดีเข้ามาให้นะคะนะหรือหรือเรียกว่าอาหารการกินนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ การงานมีโอกาสได้งานมีโอกาสได้รับ ความโชคดีความดวงเฮงนะคะ ใครรองานก็จะได้รับข่าวดี แต่เราก็ต้องใช้ความเพียรพยายามนะคะ ต้องใช้ความเขาเรียกว่า active ตัวเองนะคะ กระตือรือร้นหน่อยนะคะและทุกอย่างก็จะประสบผลสำเร็จนะคะ แต่คนวันพุธนะคะ มีความขยันอยู่แล้วนะคะ ก็เรียกว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นนะในเรื่องของการงานนะคะ The Chariot บางคนคิดอยากเดินทางไกลไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศช่วงนี้นะคะ มีโอกาสประสบผลสำเร็จได้นะคะนะใครอยากบางคนอยากซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่นะคะ มีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ Judgment นะคะคำพิพากษานะคะ คนวันพุธช่วงนี้นะคะ บางคนนะคะรอบคอบกับการใช้ชีวิตที่มากขึ้น เรียกว่าอดีตที่ผ่านมาสอนอะไรมามากมายทำให้ ปรงปรงกับชีวิตนะคะ หรือว่าการมีสติที่มากขึ้นนะคะ ไอ้ Judgment นะคะ ใครที่กังวลสิ่งใดคาดหวังสิ่งใดนะคะเขาเรียกว่าจะหลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความเครียด หลุดพ้นจากความทุกข์ใจทรมานใจนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสได้อะไรแบบฟลุกๆได้งานแบบฟลุกๆนะคะ ได้ ในสิ่งที่เราคาดหวังแบบฟลุกๆนะคะ อะไรที่มันเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ ใครรองานอยู่ก็เขาเรียกว่าจะได้แบบกระทันหันก็ได้ด้วยนะคะ การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะ ใครมีคดีความช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะ เรียกว่าศาลยกฟ้องได้นะคะ นะแต่เราต้องเป็นคนที่โดนใส่ร้าย ถ้าเราผิดนะคะ เราต้องโดนลงโทษนะคะ Judgment นะคะเขาเรียกว่าตัดสินจากการกระทำตัดสินจากบุญและก็กรรมที่ทำมานะคะ ตัดสินแบบยุติธรรมที่สุดนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะใครที่คบหาดูใจกันอยู่ช่วงนี้มีโอกาสถึงขั้นแต่งงานแบบกระทันหันมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์แบบกระทันหันนะคะหรือจดทะเบียนแบบกระทันหันหรือบางคนก็อยู่กันเลยแบบกระทันหันได้นะคะส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะมีโอกาสพบรักแบบเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะ โชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะจากบัตรประชาชนสามตัวหน้าสามตัวหลังนะคะรวมทั้งหมายเลขยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคเสี่ยงทิ้งไว้นะคะส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะหนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะ ต่อไปนะคะคนวัน พฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสนะคะ อัศวินเหรียญนะคะช่วงนี้คนวันพฤหัสนะคะมีดวงลงทุนบางคนเกี่ยวข้องกับธุรกิจก็ได้หรือบางคนนะคะเกี่ยวข้องกับการซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่นะคะเรียกว่าใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มนั่นเองนะคะณช่วงนี้นะคะการงานนะคะก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะตั้งแต่เช้าหรือมีลูกค้าใจใหญ่ใจถึงนะคะเข้ามา อุดหนุนสั่งออเดอร์กับเราก็ได้นะคะ หกดาบนะคะการเวลานะคะช่วงนี้มีดวงเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลหรือบางคนก็ไปกินไปทานอาหารทะเลนะคะแต่เรานะคะเรียกว่าอาจจะต้องเป็นเจ้ามือนะคะเรียกว่าใช้จ่ายหรือว่า สายเปย์นั่นเองนะคะนะคนใจใหญ่ใจถึงนะคะกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มนะคะบางคนไปกับคนในครอบครัวไปกับคนที่ถูกใจไปกับคนที่รู้ใจการเดินทางนะคะการพักผ่อนนะคะหรือบางคนมีดวงยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยได้ด้วยนะคะหกดาบนะคะไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดคาดหวังสิ่งใดการเวลานะคะจะแก้ไขสถานการณ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ คิงไม้เท้านะคะใครรองานอยู่ก็มีโอกาสได้งานมีโอกาสเริ่มงานทำอะไรใหม่ๆนะคะ หกไม้เท้านะคะชัยชนะนะคะ นะการงานที่ทำอยู่แล้วก็ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะเรียกว่ายังเอาตัวรอดได้นะคะอย่างสบายสุขภาพช่วงนี้นะคะภูมิแพ้ผื่นคันนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะยวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคใครที่ไม่มียวดยานพาหนะก็ให้มอง รถป้ายแดงนะคะของ ที่เราเห็นคันแรกหรือว่าบนถนนก็ได้ในทีวีในที่เราเห็นเป็นคันคันแรกเลยนะคะนำมาเสี่ยงโชคได้เขาเรียกว่ายวดยานพาหนะนะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์หกศูนย์หกนะคะ ศูนย์หกศูนย์หก ต่อไปคนศุกร์ คนวันศุกร์ราชินีเหรียญนะคะ วันนี้คนวันศุกร์นะคะ การเงินนะคะ จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ การค้าการขายนะคะ ผู้หญิงผิวขาวจะนำความสำเร็จมาให้ หรือบางคนนะคะ ใครที่รอคอยการเงินอยู่มีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ เป็นบางคนได้เป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ หรือใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ช่วงนี้จะได้รับข่าวดีนะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ สามถ้วยแฮปปี้นะคะ ได้เงินมาก็มีความสุขนะคะ เฮฮาปาร์ตี้นะคะนะเป็นมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ พักผ่อนร่วมกันนะคะ บางคนเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะคะนะความรักความผูกพัน หรือมีโอกาสได้รับคำเชิญไปร่วมงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะ สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะคะ ช่วงนี้นะคะ สองดาบเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะ มีโอกาสบางคนก็เกี่ยวข้องกับการงานก็ได้ การเซ็นสัญญาอะไรใหม่ๆ พวกนี้ได้ด้วยนะคะ แปดเหรียญการเงินนะคะนะยิ่งขยันเราก็ยิ่งได้เงิน ใครที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวนะคะ ช่วงนี้นะคะ ยังเอาตัวรอดได้ เรียกว่าอยู่ที่ความขยันของเรานะคะ จะสร้างเม็ดเงินให้กับตัวเรานะคะ มีโอกาสเปลี่ยนโทรศัพท์ ซื้อโทรศัพท์ใหม่ โน้ตบุ๊กใหม่นะคะ ส่วนทางด้านของความรักมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกัน พักผ่อนร่วมกันนะคะ หรือใครที่คบหาดูใจกันอยู่ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสถึงขั้นจดทะเบียนนะคะ สมรสได้เลยนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์ โลกโซเชียลนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์สามสองแปดนะคะ ศูนย์สามสองแปดนะคะ ต่อไปค่ะ คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ The Moon ช่วงนี้คนวันเสาร์พักผ่อนน้อยนะคะ ตื่นเช้านอนดึก หรือบางคนก็กังวลนะคะ เกี่ยวกับปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนคิดเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะ หรือว่ากังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะนะเกี่ยวข้องกับการงานที่เข้าเข้ากะดึกก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับใครบางคนนะคะ The Fool นะคะ แต่คุณก็เขาเรียกว่าเป็นคนที่ อารมณ์กลับมา กลับมาแฮปปี้ได้เร็วนะคะ บางคนกังวลใจแล้วก็เรียกว่าไม่เป็นไรนะคะนะก็เรียกว่าคนที่ปล่อยวางได้เร็วนั่นเองนะคะ ช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะ แบบกระทันหันบางคนทั้งกลางวันกลางคืนนะคะนะการใช้รถ ใช้รถใช้ถนนนะคะ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ระวังความดันอาการวิงเวียนศีรษะนะคะมึนๆงงๆนะคะ บางคนนะคะ การเดินนะคะสะดุดหกล้มชนโน่นชนนี่นะคะ ด้วยความไม่ระวังนะคะ ได้ด้วยนะคะนะต้องระวังต้องรอบคอบกับการ เดินนะคะ อัศวินถ้วยนะคะ บางคนมีโอกาสเดินทางไปวัดนะคะ ไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมนะคะ ไปสวดมนต์ไปขอพรนะคะนั่นก็เรียกว่ามีโอกาสนั่งสมาธินะคะ สวดมนต์ได้ด้วยนะคะ หรือใครที่คิดอยากจะไปเขาเรียกว่าไปปฏิบัติธรรมนะคะ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ สามดาบนะคะสามดาบช่วงนี้นะคะ ต้องระวังต้องรอบคอบอารมณ์นะคะ นะโดยเฉพาะใครที่คิดมากคิดเยอะนะคะนะคำพูดของเรานะคะ เรียกว่าอาจจะไปทิ่มแทงความรู้สึกของคนฟังก็ได้ด้วยนะคะ นะรวมทั้งนะคะ ใครที่ดูดบุหรี่นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ หายใจเจ็บคอติดขัดนะคะ เป็นเสมหะนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ การเงินช่วงนี้นะคะ คุณก็ยังเอาตัวรอดได้อยู่ แต่ส่วนมากนะคะ มักจะหมดไปกับกิเลสนะคะ พวกเดอะฟูนะคะ หมดหมดไปไม่เป็นไรหาใหม่ได้นะคะนะ มักจะเป็นแบบนี้นะคะ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะ จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขแปดศูนย์ศูนย์สามนะคะ แปดศูนย์ศูนย์สาม นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ